สวัสดีค่ะ Am pig farm ฟาร์มหมูอารมณ์ดีนะคะ เช่นเคยค่ะ เราจะนำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูและการทำเกษตร ทั้งการปลูกผักแล้วก็ปลูกพืชต่างๆ ช่วงนี้เป็นช่วง ที่ราคาหมูนะคะกำลังอยู่ในช่วงขาลงนะคะ ราคาลงอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เป็นช่วงขาขึ้นของพวกต้นทุนต่างๆนะคะ โดยเฉพาะค่าอาหารหมูนะคะ ที่จะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลายๆคอกหลายๆฟาร์มนะคะ ก็เลยมองหาวิธีการลดต้นทุนนะคะ หนึ่งในวิธีการลดต้นทุนของเราก็คือการหาแม่พันธุ์มาไว้ใช้งานเองนะคะ เพื่อที่จะลดต้นทุนในการซื้อลูกหมูนะคะ วันนี้ก็เลยนำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับการเลือกซื้อหมูที่จะมาทำแม่พันธุ์นะคะ แต่วันนี้จะพูดถึง การดูลักษณะภายนอก ของหมูนะคะ ส่วนในเรื่องของสายพันธุ์คิดว่าแต่ละคอกแต่ละฟาร์มก็คงจะหาข้อมูลกันมา พอสมควรแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมาจะพูดถึงลักษณะภายนอกนะคะว่า ตัวแม่พันธุ์ที่ดีเนี่ย ควรมีลักษณะอย่างไรนะคะ ลักษณะหมูแม่พันธุ์ที่ดีนะคะ โดยรวมเราจะดูจากลักษณะหลังนะคะ หลังจะต้องตรงนะคะ หลังตรงจะไม่แอ่น แบบว่าแบบหมูหลังแอ่นพุงโรก้นป่องนี่ก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็จะต้องไม่โค้งนะคะ ถ้าเป็นหลังโค้งๆสูงๆหน่อยก็ ก็เป็นแม่พันธุ์ที่ดีไม่ได้นะคะ ไม่ผ่านนะคะ จะต้องหลังตรงนะคะ ดูจากด้านข้างนะคะ อ่า ส่วนขาหลังด้านหลังเวลายืนนะคะ ขาหลังจะต้องตรงนะคะ ไม่โก่งนะ ขาหลังไม่โก่งแล้วก็จะไม่ยืนแบะออกข้างนะคะ สังเกตดูนะคะ ดูขาหลังด้วย แล้วก็ กีบเท้านะคะ กีบเท้าทั้งเท้าหน้าเท้าหลังนะคะ ทุกคน กีบจะต้องใหญ่เท่ากัน แล้วก็จะต้องจิกลงพื้นนะคะ กีบเท้าจะต้องจิกลงพื้นไม่แบะออกข้างนะ ลักษณะแบะออกข้างเหมือนตีนเป็ดนี่ก็ไม่ได้นะคะ ไม่เหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์นะคะ อ่า ต่อไปก็เป็น ลักษณะของเต้านมนะคะ จำนวนของเต้านมก็สำคัญนะคะ อย่างน้อยๆแล้วเนี่ยต้องมีข้างละเจ็ดเต้า รวมกันอย่างน้อยเป็นสิบสี่เต้านะคะ แล้วก็จะต้องเรียงคู่กันคู่คู่กันด้วยนะคะ ดูลักษณะเต้านมด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เต้านมที่ดีเนี่ย ที่เหมาะจะเป็นแม่พันธุ์เนี่ย ลักษณะเลยหนึ่งเลยก็คือเต้านมจะต้องไม่ยื่นออกข้างนอกนะ จะต้อง ตรง เหมือนหมูตัวอื่นทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็เต้านมจะต้องไม่ ไม่บอดไม่บุ๋มเข้าด้านในนะคะ เพราะว่าลูกหมูจะกินยากนะคะ ไม่เหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์นะคะ ถ้าเต้านมบอดนะ อ่า นอกจากลักษณะเต้านมแล้วเนี่ยนะคะ ก็ อ่า จะมีการดูลักษณะของจิ๋มด้วยนะคะ จิ๋มเขาบอกว่าจะต้องมีลักษณะทั่วไปเหมือนตัวอื่นนะคะ แต่ถ้ามันแตกต่างจากตัวอื่นอย่างเช่น เช่นมัน มันงุ้มเข้าด้านในมันก็ผิดปกติแล้วนะคะ ก็ไม่เหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็ขนาดก็ต้องไม่เล็กจนเกินไปนะคะ แล้วก็จะต้องยื่นออกมาด้านนอกเหมือน เหมือนหมูตัวอื่นปกตินะคะ อ่า เหมือนอย่าง อย่างที่บอกนะคะ ถ้า ถ้างุ้มเข้าด้านในเนี่ย แสดงว่าไม่เหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็ลักษณะอื่นๆเลยก็คือจะต้องไม่เตี้ยนะคะ แม่พันธุ์จะต้องไม่เตี้ยนะคะ สั้น ตัวสั้นเนี่ยก็ไม่สวยไม่เหมาะนะคะ ไม่เหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์นะคะ อ่า เพราะฉะนั้น การสังเกตลักษณะภายนอกก็สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะ จะตกลงรับหมูเนี่ย เราก็ต้องไปดูให้เห็นกับตาเราก่อนว่า เออ เขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะ ว่าเชื่อถือถึงจะตกลงเอามาทำแม่พันธุ์ได้นะคะ ต้องไปเลือกกันนิดนึงนะคะ เพื่อ เพื่อ อ่า คุณภาพของเขานะคะ อ่า ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ การ การดูลักษณะภายนอกของแม่พันธุ์ก็อย่างที่ได้กล่าวมานะคะ อ่า นอกจากนี้นะคะ มือใหม่นะคะ มือใหม่เริ่มเลี้ยงแม่พันธุ์เนี่ยควรจะเริ่มจากแม่สองสายนะคะ เขาจะดูแลง่ายกว่านะคะ จะเหมาะกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ลองนำไปพิจารณาดูเวลาเราไปซื้อหมูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ